ดวงชะตาชาวราศีสิงห์ครับ ประจำเดือนตุลาคม สองห้าหกแปด นะครับ ผมขอดูหน่อยนะ ต้องบอกก่อนว่า สองสามวันวันนี้เนี่ยดูดวงชาวราศีสิงห์เยอะนะ คนลัคนาสิงห์แล้วก็ดวงชะตาราศีสิงห์ด้วย เห็นได้ชัดส่วนหนึ่งก็คือตำแหน่งด้านการเงินที่อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดี ด้วยตำแหน่งดาวพุธครับเลขสี่ไปตกที่ตำแหน่งสัตชะนะครับ แล้วยังได้ตำแหน่งเกณฑ์ชะตาก็คือดาวอาทิตย์เนี่ยเข้าไปอยู่คู่กันเลยนะครับ ผลก็คือทำให้เจ้าชะตาส่วนหนึ่งเขาบอกการเงินการทองนั้นมาต่อเนื่องไม่ขาดมืออ่าใช้คำนี้นะ แล้วส่วนหนึ่งมาเกี่ยวพันกันด้วยครับก็คืออะไรต่างๆที่เป็นลักษณะของการที่เราทำงานเกี่ยวกับเรื่อง side project งานนอกที่เป็นงานไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องงานประจำที่เราทำโดยตรงนะครับ เช่น เราค้าขายอยู่เราอาจจะมีอาชีพอื่นอาชีพเสริม หรือส่วนหนึ่งเขาบอกกลายเป็นว่าตัวเราทำงานประจำอยู่แล้วเราอาจจะหารายได้เสริมก็ได้นะครับทำให้ดวงเกณฑ์ชะตาของชาวราศีสิงห์เนี่ยเขาถือว่าเกณฑ์ตำแหน่งด้านการเงินถือว่าเป็นกลางๆอ่ะแต่ว่าพอใช้ได้นะครับค่อนไปทางดี เพราะส่วนหนึ่งก็มองเลยว่าเออเกี่ยวกับเรื่องงานต่างๆ ถ้านอกเหนือจากงานประจำแล้วเนี่ยมันยังเป็นส่วนหนึ่งที่มีโอกาสจะเกิดรายได้มากขึ้นนั่นเองนะครับรวมถึงนะรวมถึงส่วนหนึ่งที่ชาวราศีสิงห์ได้เริ่มต้นไว้ เช่น เกี่ยวกับเรื่องการทำงานต่างๆ หรือดูลู่ทางดูแนวทางอะไรไว้ที่อยากจะลองทำดู เชื่อได้ว่าในเดือนตุลาคมนี้อาจเป็นการเริ่มต้นนะครับ หลายอย่างที่อาจจะลงลงทุนไว้หรือมองลู่ทางไว้หรือเริ่มทำไว้ ยังไม่ส่งผลดีหรือยังไม่ได้กำไร หรืออาจจะยังไม่ได้ผลตอบแทนดีเท่าที่ควร มันจะเริ่มกลับมาดีหรือได้เห็นผลลัพธ์ก็คือเริ่มต้นในเดือนตุลาคมนี้แหละนะครับ เพราะว่าสัตว์ชะเนี่ยเขาได้อยู่ตำแหน่งสัตว์เออเขารับตำแหน่งของดาวอาทิตย์เนี่ยไปตกที่สัตว์ชะคือตำแหน่งดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำตัวของชาวราศีสิงห์ด้วยนะครับ ทีนี้ต่อมาเลยมาดูอีกทีนึงในเกี่ยวกับเรื่องสหัชชะ ของชาวราศีสิงห์นั้นไปตกที่ตำแหน่งการพูดอ่าหรือกระดุมพระหรือการเงินนั่นเอง ผลก็คือการทำงานต่างๆที่อาศัยการสื่อสาร การเจรจา นักพูด หรือเกี่ยวกับคนที่ประสานงานต่างๆ รวมถึงอะไร รวมถึงเกี่ยวกับเรื่องงานออนไลน์ งานโซเชียลมีเดียต่างๆ เพราะอะไรครับ เพราะตำแหน่งปัตตานีของเขาในในในเรือนกุมเนี่ย นอกจากได้เกษตรมานานแล้วเนี่ยเป็นหลายเดือนแล้ว มันเป็นลักษณะหนึ่งที่มีดาวเสาร์มาอยู่คู่เมื่อสองเดือนก่อน มันส่งผลดีเกี่ยวกับเรื่องโซเชียลมีเดียต่างๆ เรื่องการสื่อสาร แล้วมันเพิ่งจะมีดาวจันทร์โยกเข้ามาเมื่อไม่นานมานี้ ซึ่งดาวจันทร์มันเป็นคู่สมพลกับดาวราหู มันเด่นเรื่องเงิน เออ นะครับ มันทำให้งานเกี่ยวกับเรื่องงานสื่อสารงานออนไลน์ หรืองานเป็นลักษณะที่ต้องติดต่อประสานงานที่เป็นคนกลาง หรืองานโซเชียลมีเดียต่างๆที่ผมกล่าวไปเนี่ย มันได้ผลดีเรื่องเงิน เรื่องเจรจาต่างๆ ถ้าไม่ได้เงินเขาก็บอกได้กล่อง เช่นได้ชื่อเสียงกลับมา ได้ยอดไลค์ ได้คนติดตาม ได้ยอดวิว นะครับ หรือเป็นไวรัลอะไรก็ได้จะเกิดขึ้นได้ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะครับ ตำแหน่งโชคลาภดีไหม ต้องบอกก่อนว่าชาวราศี สิงห์ตำแหน่งเรื่องโชคลาภผมถือว่าดีเพราะตำแหน่งโชคลาภนั้นดาวพุธไปตกที่ศาสตร์ช้าโชคลาภมาจากสิ่งต่างๆที่เราพยายามเรียนรู้หรือลองทำมาอย่างต่อเนื่องในระยะหนึ่งแล้วในช่วงนี้เองแหละในช่วงเดือนตุลาคมนี้แหละเป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นการเริ่มต้นที่ดีใครก็ตามที่จะทำงานใหม่หรือดูลู่ทางแนวทางการทำมาหากินอะไรต่างๆนอกเหนือจากงานประจำไว้จะเริ่มต้นได้ผลดีในเดือนนี้นั่นเองนะครับประกอบกับเรื่องอะไรไปโฟกัสเรื่องการพูดอย่างผมบอกเลยนะอันนี้เด่นมากนะครับต่อมาส่วนหนึ่งครับมีมุมมองที่ว่าตำแหน่งเกี่ยวกับเรื่องการงานอ่าการงานที่พูดว่าตอนตอนแรกบอกว่าช่วงนี้ดูดวงราศีสิงห์บ่อยๆมันค่อนข้างแปลกๆทุกคนจะตอบเหมือนกันหรือพูดเหมือนกันก็คือมันเป็นลักษณะที่กึ่งกึ่งทุกขลาภอ้าวไม่ใช่ว่าทุกขลาภล่ะเพราะว่าตำแหน่งเนี้ยมันไปตกดาวเกตที่มีดาวมฤตยูคู่ดาวเกตคือเลขเก้ามฤตยูคือเลขศูนย์ การงานมันจึงตกทุกขลาภหมายความว่ามันชอบมีอุปสรรคก่อนเออมีเรื่องหนักใจหรือบางทีข้าวของเสียหายขึ้นมาแล้วค่อยได้ตังค์หรืออยู่ๆก็โดนตำหนิทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วก็ได้ตังค์แต่เขาก็กลับมาขอโทษอะไรเงี้ยเพราะดวงยังดีอยู่แล้วก็บางทีเกิดเรื่องแบบไม่น่าเชื่ออยู่ๆก็มีเรื่องอึดอัดลำบากใจเกิดขึ้นแต่ตอนจบมันก็ได้ผลดีนะครับมันชอบมีทุกขลาภเกิดขึ้นนะครับในช่วงนี้นะชาวราศีสิงห์นะเป็นงี้ไปถึงเมื่อไหร่นู่นน่ะจนกว่าดาวเอ่อดาวพุธจะย้ายออกก็สามสิบเอ็ดตุลาคมพอดีเลยนะครับ <laughs> สิ้นเดือนเลยไอ้เรื่องเงินเรื่องทองนี่ไม่ติดอะเรื่องการงานด้วยถึงจะลำบากเหนื่อยใจแต่มันไปได้เรื่อยๆแล้วค่อนข้างไปไปได้เรื่อยๆเลยนะครับแต่ว่า อีเรื่องทุกขลาภเนี่ยมันไปจบจริงๆเลยนู่นน่ะสามสิบเอ็ดตุลาคมนะครับร้อยดาวพุธมันโยกออกไปที่ราศีพิจิกก่อนนะครับก็จะเริ่มดีขึ้นนั่นเองอ่านะครับทีนี้ต่อมาเป็นเรื่องอาจจะเป็นเรื่องที่ประหลาดแล้วกันเนาะต้องบอกกันว่าชาวราศีพิจิกในช่วงนี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องตัวของเจ้าชะตาเองจะทำอะไรใดๆก็แล้วแต่ที่เป็นลักษณะการเสริมดวงชะตาผมอยากแนะนำนะใช่ว่าแนะนำกันให้เดินทางไกลบ้างเพราะตำแหน่งมรณะเออโทษครับตำแหน่งวินาศมันไปคู่กับมรณะที่ได้ดาวพฤหัสซึ่งดาวพฤหัสเพิ่งจะย้ายเข้าวันที่สองตุลาคมนี้นี่เองนะครับการย้ายเข้าวินาศดาวพฤหัสไม่ได้เสียผมใช้ว่าไม่ได้เสียไม่ได้เสียไม่ได้เสียอะไรไม่ใช่งั้นนะผมหมายว่ามันไม่ได้เสียหายอะไรมากเพียงแต่ว่ามันไปตกที่มรณะด้วยเข้าวินาศด้วยแล้วเดี๋ยวก่อนนะ มันเข้าปุตตะด้วย ผลก็คือเห็นได้ชัดคือตำแหน่งบริวารช่วงที่ผ่านมาไม่ค่อยดีได้คนไม่เก่งมาช่วยหรือลูกหลานอาจจะป่วยไข้ไม่สบายสอง แนวทางในการแก้ไขอยากให้เดินทางไกลไปแสวงบุญเช่นบ้านอยู่กรุงเทพไปไหว้พระที่เชียงใหม่บ้านอยู่กรุงเทพลงไปไหว้พระที่ภูเก็ตหรือไปอีสานไปอุบลไปหนองไปหนองขอนแก่นหนองคายได้หมด การทำแบบนี้เป็นส่วนหนึ่งในการแก้ดวงชะตาให้กับชาวราศีสิงห์และทำให้ทำอะไรต่างๆที่ติดขัดทุกขลาภติดนู่นติดนี่เล็กๆน้อยๆก่อนจะได้ทรัพย์ทุกทีจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับเออนะเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่ดาวครูดาวพฤหัสเนี่ยไปตกที่วินาศแล้วไปได้มรณะนะครับเพราะวินาศคู่มรณะมันเป็นความขลังเป็นความศักดิ์สิทธิ์นั่นเองแล้วที่ลำบากสุดคือไปตกปุตตะที่แปลว่าบริวารมันเลยทำให้ลูกหลานป่วยทำให้ตัวตัวเราเองโตตัวลูกน้องบริวารเราเนี่ยมีปัญหานั่นเองนะครับอ้าวคร่าวๆประมาณนี้ครับสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับประจำเดือนตุลาคมสองห้าหกแปดนะครับฝากติดตามอาจารย์เพิ่มด้วยนะครับสวัสดีครับ